ตัวคุณอนุทินเองหลังจากที่ฉีดที่สถาบันบำราศนราดูรกรุงเทพมหานครเสร็จในช่วงเช้าท่านก็เดินทางต่อไปที่สมุทรสาครครับเพราะที่สมุทรสาครเมื่อวานนี้ก็มีการฉีดเข็มแรกแล้วเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่โรงพยาบาลสมุทรสาครคุณอนุทินก็ลงไปตรวจความพร้อมโดยมีท่านรองผู้ว่าคุณธีรพัฒน์คัชมาศเป็นคนรับวัคซีนเป็นคนแรกของที่สมุทรสาครตามด้วยบรรดาผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐเอกชนบุคลากรทางการแพทย์และอสม.โดยวางแผนฉีดไว้159คนเมื่อวานนี้ คุณอนุทินก็บอกว่ามาให้กำลังใจมาสังเกตการณ์ ที่เรามีล็อตที่ด่วนขึ้นมาในช่วงกุมภาก่อนเนี่ยมันก็เกิดมาจากการระบาดระลอก2ที่สมุทรสาครนี่แหละเพราะตอนแรกเนี่ยเราควบคุมได้ค่อนข้างดีเราก็จะรอล็อตของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยปรากฏมันมีการระบาดระลอก2ซึ่งจุดศูนย์กลางไข่แดงก็อยู่ที่สมุทรสาครก็เลยทำให้ต้องเจรจารีบหามาเพิ่มก็ได้ชิโนแวคกับแอสตราเซเนกาที่ตัดล็อตจากต่างประเทศเข้ามาก่อนเป็นที่มาของวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอนุทินก็เลยมาตรงจุดไข่แดงตรงนี้คือสมุทรสาครคุณอนุทินบอกว่านี่คือเหตุผลหลักที่ต้องจัดหาวัคซีนเข้ามารองรับสถานการณ์ซึ่งเดี๋ยวเดือนมีนาคมก็จะมีของซิโนแวคอีก 800,000 โดสเมษายนมาอีก1ล้านโดสหลังจากนั้นเนี่ยประมาณปลายพฤษภาถึงต้นมิถุนาแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซน์ก็จะเสร็จออกมาเรียบร้อยก็จะมีการฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันให้ชาวไทยมั่นใจว่าวัคซีนทุกหลอดมาจาก การ รับรองที่มีมาตรฐานสูงจากสถาบันการแพทย์ทั่วโลกกระบวนการผลิตกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็รับรองตัววัคซีนก็ขึ้นทะเบียนอย.เรียบร้อยทั้งของประเทศต้นสังกัดแล้วก็ของไทยดังนั้นไม่มีทางที่จะเอาของไม่ดีมาฉีดให้คนไทยและย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าไปเจอคนอ้างว่าให้จ่ายเงินแล้วจะลัดคิวได้ฉีดวัคซีนก่อนขอให้รู้ว่านั่นคือมิจฉาชีพกรุณาไปแจ้งตำรวจ คุณอนุทินก็บอกว่าในส่วนของสมุทรสาครเนี่ยล็อตแรกทั้งหมดจะได้ 20,000 กว่าโดสก็จะค่อยๆฉีดไปนะครับทางด้านสาธารณสุขจังหวัดคุณหมอนเรศฤทธิ์ขัตถศรีมาก็บอกว่าสมุทรสาครได้รับการจัดสรรวัคซีนเนี่ย 70,000 โดสในช่วงแรกจะฉีดให้ประชาชนและกลุ่มเป้าหมาย 35,000 คนก็คือคนหนึ่งเนี่ยฉีด2โดสห่างกัน3สัปดาห์ในเบื้องต้นก่อนจะฉีดในโรงพยาบาล3แห่งคือโรงพยาบาลสมุทรสาครโรงพยาบาลกระทุ่มแบนและโรงพยาบาลบ้านแพ้ววันแรกเนี่ยฉีด500คนจะค่อยๆขยับเป็นวันละ 1,000 คน 2,000 คนตั้งเป้าจะฉีดให้เสร็จภายใน1เดือนอันนี้ล็อตแรกพอล็อตที่2อีก 60,000 โดสจะได้มาเดือนมีนาคมแล้วก็อีก 100,000 โดสในเดือนเมษายนก็จะกระจายออกไปในพื้นที่เสี่ยงจะมีโรงพยาบาลที่เป็นจุดฉีดเป็นโรงพยาบาลเอกชนเพิ่มมาอีก7แห่งทั้งหมดก็จะเป็น10แห่งในจังหวัดนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ